ลานโพ <laughs> ต้นให้นะ ใส่ย้อย <laughs> ใส่ใหญ่ใส่ย้อย วิหาร ก็ไม่ไกลเนาะไปจากนี้ไปวัดอัมพวันเนาะ
ไม่ไกล
อ๋อไกล
ไม่ใช่เข้าไปลพบุรีอย่างเงี้ยเนี่ยมันยังไม่ได้ อันนั้นมันอยู่สงกรานต์
ๆร้าน
อ้าวตรงนี้เลยนะ
เออ
ฮะ
นี่ก็ได้
นี่นะอ่ะ
เออทางกลางนี่
ไหนเอาไงอ่ะ เอาผมมาหลังนู้น
ตรง <laughs> นี่คือศาลา ให้พระที่มาเข้าปริวาสกรรม ได้มาปักกลดพัก อย่างศาลาหน่อยที่ตั้งเรียง เป็นแถวอยู่ ที่วัดกลาง วัดกลาง พรหมนคร ตำบล ต้นโพ ตำบลต้นโพอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีเนาะ วัดสิงห์บุรี ก็เป็นกุฏิเลี้ยงไร่ ศาลาหน่อยกุฏิหน่อยให้พระปริวาส ที่มาเขาอยู่ปริวาสกรรม ได้มาปักกลดอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นกุฏิตัวนี้ โอ้กุฏิกรรมฐาน กุฏิกรรมฐาน นี่คือเป็นบริเวณ ภายในวัดของเพิ่นเนาะ อันนี้ต้นไทร ต้นไทรย้อย ต้นไทรย้อยหากมัน ยังลงมาคำ เพิ่นตัดออกไปหลายแล้ว ห้วยตัด ตัดออกไปหลายแล้ว เป็นลานโพลานให้ ต้นโพ ต้นโพใหญ่ สถานที่เพิ่นก็ลุ่มลื่นโอ้ยลุ่มลื่นเป็นวัดใหญ่ พอสมควรเนาะ วัดกลางพรหมนคร อยู่ในตำบลโพ ตำบลต้นโพอำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรีเนาะอยู่ใกล้ๆกับวัดอัมพวันหลวงปู่จรัญเนาะ อยู่ใกล้ๆกัน ให้ก็มันรีวิวไทยดี ให้ เอฟ ซี เบิงสถานที่ ที่เพิ่นที่จัดงานปริวาส ขึ้น ในวันที่หนึ่งถึงสิบ กันยายนนี่เนาะ โอ้บ่แม่นหนึ่งถึงสิบพฤศจิกาเนาะ บ่แม่นกันยาขออภัย หนึ่งถึงสิบพฤศจิกายน งานปริวาสกรรม อันนี้เป็นพระอุโบสถ โบสถ์ใหญ่ พระอุโบสถ เพิ่นก็เอา ตาข่ายลวด อ้อมไว้เพราะว่า นกพิราบมัน นกพิราบมันเข้าไปขี่เข้าไปอยู่แล้วเข้าไปขี่ใส่ทำลาย เพิ่นก็เลยเอาตาข่าย ตะแกรงลวดมาอ้อมโบสถ์ไว้เลย นี่ก็เป็นกุฏิ ติกุฏิ ตูบน้อย ฮะ ไม่ได้อาบน้ำแต่วัน อาบน้ำสันเพลแล้วก็มาอาบน้ำ เดี๋ยวขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนอะ ให้ใช้พักผ่อนกันบันมาเมื่อคืนบ่ได้นอน มานำรถ ขึ้นรถ จาก หมอชิด มาสิงห์บุรีนี่ ขึ้นรถตั้งแต่หกโมงหกโมงครึ่ง มาหอดสิงห์บุรีสิบ สิบโมงพอดีแล้วมาทำความสะอาดกวาดใบไม้ใบไรก็ ปัดสถานที่อยู่ ปรากฏ เรียบร้อยแล้วก็ฉันเพลพอดีสิบเอ็ดนาฬิกา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อ มาฮอดแล้วเด้อ <laughs> มาฮอดแล้วมาฮอดหม่องอยู่แล้ว นี่ก็ ศาลาน้อย ศาลาน้อยพักศาลาน้อย หม่องอยู่แล้วถึงวัดแล้ว
วัด ธรรม
วัดอะไรท่าน
วัดธรรมพนาราม
ฮะ
วัด พาม อะไรเนี่ย
วัดกลางอะไร
วัดกลางพรมนคร วัดกลางพรมนคร
อ๋อ
พรหมครพรหมนคร
วัดกลางพรหมนคร
วัดกลางพรหมนคร
วัดกลางพรหมนคร สิงห์บุรี
ตำบลต้นโพ มีโพอีกแล้ว
เลยวัดอัมพวันหลวงพ่อจรัญมา วัดกลางพรหมนคร งานปริวาส วันที่เท่าไหร่วันที่
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งเนาะ
หนึ่งถึงสิบพฤศจิกา
วันที่หนึ่ง หนึ่งถึงสิบพฤศจิกา
กา
ผู้ใดสิมามาเด้อ มาหอดแล้วเด้อมาหอดก่อนหมู่ สององค์ <laughs> มาจาก อีสาน สุด เขตชายแดน บึงกาฬซิตี้ นั่งรถ แปดร้อยกว่ากิโล มาถึงแล้วถึงสถานที่แล้ว อาจารย์เขียว หลวงพี่เขียว หลวงพ่อเพื่อสิมาก็มาเด้อ <laughs> มาถ่ายแล้วมาถ่ายแล้ว
มีอยู่หลายศาลาบอกอ่ะ
มาถ่ายแล้วสิมาก็มา เดี๋ยวจองศาลาหน่อยไว้ท่า อันนี้ต้นสาระ ต้นสาระ หมากสาระ หมากสาระต้นสาระ ไม่หั่งอัน ประเทศไอ้ เนปาล ไม่สาระ วัดเพิ่นโอ้ยร่มรื่น เป็นวัดใหญ่ ร่มรื่นดี